สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการรอบภูมิภาค รอบภูมิภาควันนี้เรามีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าพูดถึงเรื่องของผลงานของนักเรียนนักศึกษาในสถาบันต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วหลายครั้งค่ะที่มีโอกาสได้ ไปติดตามกิจกรรมเหล่านั้นของเด็กๆนักเรียนนักศึกษาในสถาบันกัน วันนี้ทีมงานของเราขอนำคุณผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่นะคะ ที่นี่เขามีกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะเขามีการเรียนการสอนกันอย่างไร แล้วก็นักเรียนนักศึกษาเขามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจจนเป็นที่ขึ้นชื่อ แล้วก็โดดเด่นในการแข่งขันทักษะต่างๆหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ทีมงานของเราอยู่กันที่บริเวณหน้าป้ายของคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ และตอนนี้อยู่กันกับท่านคณบดีคณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ นั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ละอองหวันศรีจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องรบกวนอาจารย์นิดนึง
ค่ะ
แนะนำทางมหาวิทยาลัยนิดนึงนะคะว่าเรามีการเรียนการสอนกันยังไง เรามีกิจกรรมอะไรที่โดดเด่นค่ะของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยทุ่งใหญ่ค่ะ
ค่ะสำหรับพื้นที่ของวิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่นะคะก็จะมีอยู่สี่คณะด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เหมือนคณะที่เรายืนอยู่นี้ก็คือคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นคณะที่ สอนนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
อืม
การทำอาหารเพื่อ ตอบสนองผู้บริโภคในกลุ่มของการโรงแรมการท่องเที่ยวนะคะหรือว่า
ค่ะ
พวกโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสาขาอาหารและโภชนาการแต่ว่าถ้าเป็นการแปรรูปเพื่อเก็บรักษาอาหารไว้ได้นานนี่ก็จะเป็นสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาเทคโนโลยีชีวภาพนะคะสาขานี้ก็เป็นการนำความรู้ทางด้าน
ค่ะ
ชีวภาพต่างๆเช่นการนำจุลินทรีย์มาใช้ประโยชน์นะคะตอนนี้ที่เราทำงานวิจัยที่ว่า
ค่ะ
เป็นรูปเป็นร่างค่อนข้างมีประโยชน์ต่อสังคมมากก็คือการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ
ค่ะ
นะคะซึ่งจริงๆแล้วในอนาคตสาขาเทคโนโลยีชีวภาพก็จะเป็นสาขาที่มีบทบาทในการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมากนะคะเนื่องจากว่าประเทศเราเป็นประเทศเกษตรซึ่งมีผลผลิตทางการเกษตรมากมายนะคะเราก็สามารถนำความรู้ไปใช้แล้วก็ในอนาคตความรู้ทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพนี้จะเป็นสาขาที่มีความสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ แอบทราบมาค่ะอาจารย์ว่า ความโดดเด่นของคณะอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ย เรื่องของการแปรรูป
ค่ะ
สินค้าเกษตร วันนี้การแปรรูปอย่างหนึ่งที่เราจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูแต่ขออุบไว้ก่อนมีใช่ไหมคะในช่วงท้าย
มีค่ะมีค่ะ
นอกเหนือจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรแล้วมีคณะอะไรอีกคะในพื้นที่ทั้งหมดของมหาลัย
ก็มีคณะเกษตรศาสตร์นะคะคือพื้นที่ตรงบริเวณนี้เริ่มแรกนี่จะเป็นคณะเกษตรศาสตร์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีแยกสาขาออกมาเป็นคณะอุตสาหกรรมเกษตรแล้วก็ตอนนี้ที่เป็นน้องใหม่ก็คือคณะสัตวแพทยศาสตร์ค่ะแล้วก็จะมีสาขา
ค่ะ
คอมพิวเตอร์เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็มีทั้งหมดสี่สาขาไอ้สี่คณะด้วยกัน
อืม สี่คณะด้วยกัน
ค่ะ
วันนี้ทีมงานของเรามีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมคณะอุตสาหกรรมเกษตร ทราบมาว่าที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยมีกิจกรรมต่างๆของนักเรียนนักศึกษามากมายเลยทีเดียวเรามีการเรียนการสอนกันอย่างไรอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะสาขาแรกที่อยากแนะนำก็คือสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นสาขาที่เราเปิดมานานเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะก็มีบัณฑิตที่จบไปทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารมากมายนะคะก็เป็นสาขาที่สอนเกี่ยวกับการแปรรูปผลผลิตการเกษตรทั้งหลายเช่นเมื่อก่อนภาคใต้เป็นพื้นที่ที่มีผลิตภัณฑ์ประมงเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกศิษย์เราก็จะไปอยู่ในพวกอุตสาหกรรมอาหารทะเลกระป๋อง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าไม่ไม่ใช่จะทำอาหารกระป๋องเป็นอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ลูกศิษย์เราก็จะไปอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารเยอะแยะเลยเหมือนที่เรากินในชีวิตประจำวัน
คือคืออาหารแปรรูปได้หมดทุกอย่างไม่ไม่ไม่จำกัดจำเพาะจำพวกเลย
อาหารแปรรูปได้หมดทุกอย่างเลย ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
นอกเหนือจากนี้แล้วมีอะไรอีกคะ
เหมือนสาขาเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยเราก็จะเป็น
ค่ะ
ถ้าเป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เราจะเรียกว่า non food ก็คือไม่ใช่อาหารก็ได้นะคะก็คือ
ค่ะเป็นอะไรคะ
เช่น พวกผลิตภัณฑ์ยางนะคะ
ค่ะ
ลูกศิษย์เราก็จะไปอยู่ในโรงงานพวกถุงมือยางแบบนี้ก็ได้ค่ะเป็นฝ่ายควบคุมคุณภาพในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็ได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
เหมือนโรงงานเหล้านะคะเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่จะมีผลผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีชื่อเสียงก็คือพิลังกาสานะคะแล้วก็มีการผลิตไวน์พิลังกาสาซึ่งอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ผลงานของนักศึกษาทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพเหมือนกันนะคะ
อืม
ก็ก็เป็นอะไรที่หลากหลายก็คือโดยสรุปก็คือนำผลผลิตทางการเกษตรมาแปรรูป
ค่ะ
เป็นได้ทั้งอาหารและก็ไม่ใช่อาหารนะคะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่เราเพิ่งเปิดใหม่ก็คือ
ค่ะ
ทางด้านอาหารและโภชนาการซึ่งอันนี้เราก็มองเห็นความสำคัญว่าธุรกิจการท่องเที่ยวในภาคใต้
ค่ะ
เป็นธุรกิจที่มีมูลค่ามากนะคะในในในแต่ละปีก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวที่ที่แถวบ้านเราเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
อุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องก็คือการอาหารและก็การโรงแรมนะคะนักเรียนที่เรียนสาขานี้ก็จะเป็น สามารถมีทักษะทักษะในการการทำอาหารให้น่ารับประทานการตกแต่งห้องอาหารยังไงให้ให้ดูดีนะคะ
ค่ะ อืม
หรือว่าการจัดอาหาร เหมาะสำหรับผู้ป่วยหรือว่าคนอายุแต่ละวัยอันนี้เราก็จะสอนนะคะซึ่ง
ค่ะ
ในในปัจจุบันเนี่ยธุรกิจการโรงแรมแล้วก็การท่องเที่ยวแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนนี่ก็จะเปิดมากซึ่ง
ค่ะ
เราก็ให้ความสำคัญกับสาขาพวกนี้ซึ่งคิดว่า ก็จะทำให้บัณฑิตที่จบไปเนี่ยไม่ว่างงานนะคะ
ค่ะ
และแล้วก็โดยทั่วไปเด็กที่เราผลิตออกไปก็ ไม่มีใครว่างงานนะคะนอกจากว่าจะเลือกงานนะคะค่ะ
ค่ะ อืมพูดแล้วไม่เห็นภาพอย่างนี้ดีกว่าขออนุญาตอาจารย์นำชมทุกๆส่วนของคณะอุตสาหกรรมเกษตรกันบ้างว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างในแต่ละวันการเรียนการสอนเป็นยังไงนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ส่วนแรกที่จะนำชมกันเป็นอะไรคะอาจารย์
ค่ะก็เป็นสาขาอาหารและโภชนาการนะคะ
ค่ะคือตึกนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะตึกนี้ค่ะ
วันนี้มีนักเรียนมา
ค่ะมาเขามีลงปฏิบัติการพอดีเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญอาจารย์ก่อนค่ะ เรามาอยู่กันในเรียกว่าห้องครัวห้องปฏิบัติการนะคะ
ห้องปฏิบัติการค่ะอ่าค่ะห้องปฏิบัติการอาหารค่ะ
วันนี้มีนักศึกษา
สาขาอาหารและโภชนาการค่ะ
สาขาอาหารและโภชนาการนะคะกำลังง่วนอยู่ในครัวเลยเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะได้เลยค่ะวันนี้อาจารย์ชมัยพรเพ็งมากนะคะเป็นอาจารย์ผู้สอนซึ่งวันนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์ชมัยพรมีรายการอะไรที่จะแนะนำบ้างคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่า ขออนุญาตยืนใกล้ๆแม่ครัวนิดนึงจะได้รู้สึกว่ากำลังจะอิ่มแล้ว
ได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> วันนี้มีเมนูอะไรคะอาจารย์
ค่ะเมนูแรกนะคะก็คือแกงเขียวหวานไก่ม้วนค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็จะมีส่วนผสมนะคะก็จะมีเนื้อไก่
ค่ะ
และให้บางๆแล้วก็มาห่อกับพวกผักเพื่อให้อาหารได้ครบห้าหมู่ค่ะ
อื
ค่ะพวกเด็กๆก็จะได้ทานผักไปด้วย
ม วันนี้นักศึกษาที่มาปฏิบัติเนี่ย เป็นชั้นปีที่เท่าไหร่คะชั้นไหน
ชั้นปีที่หนึ่งค่ะสาขาอาหารและโภชนาการ
ชั้นปีที่หนึ่ง อืมในห้องนี้เนี่ยใช้ปฏิบัติการเรียนการสอนทุกวันไหมคะอาจารย์
ทุกวันอังคารค่ะทำทำแลบทุกวันอังคาร
อืม ค่ะ น้องๆที่เขามาเรียนเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเราต้องคิดเมนูให้เขาไหมหรือว่าเด็กๆเขาจะคิดกันมาเอง
เอ่อเราจะกำหนดให้เขาค่ะว่าวันนี้มีแกงเผ็ด
ค่ะ
เขาก็จะไปคิดเมนูเองว่าจะแกงเผ็ดอะไร
จะแกงเผ็ดอะไร
จะทานคู่กับอะไรค่ะอาจารย์ก็จะเป็นที่ปรึกษาให้เขา
อืม ค่ะและในการเรียนการสอนเนี่ยคืออาจารย์ก็สอนหมดทุกขั้นตอนเลย
ค่ะ หมดทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมจนถึงการลงมือปฏิบัติการปรุงการอะไร
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะตั้งแต่การการเลือกซื้ออ่าเราจะเรียนทฤษฎีก่อนค่ะ
ค่ะ
อ่าเลือกซื้อผักเลือกซื้อเนื้อสัตว์เอามาปรุงอาหารแล้วก็วิธีการปรุงว่าปรุงยังไงไม่ให้เสียคุณค่าทางโภชนาการ
ค่ะ สำหรับเมนูต่อไปที่น้องๆเขาจะแสดงฝีมือนะคะคือการทำแกงจืดของขวัญวิธีการทำนั้นก็บอกว่าไม่ยุ่งยากค่ะแค่เตรียมอุปกรณ์เหมือนกับแกงจืดทั่วๆไปแต่ว่าจุดเด่นของเมนูนี้ที่ไม่ซ้ำแบบใครนั่นก็อยู่ที่การห่อหมูสับเป็นรูปของขวัญซึ่งห่อด้วยเจ้ากะหล่ำปลีนะคะแล้วก็ผูกโบด้วยเจ้าดอกไม้จีนแค่นี้ก็ทำให้เมนูนี้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ของเรานี่อุตสาหกรรมเกษตรก็คือเอาที่เขาเพาะ คณะเกษตรก็มีเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู